<laughs> เจ็บหัว สั่งแบตก้อนน้อยก็ ต่างกันมากเลย แบต มันบ่ได้เบิ่งอันนั้นเนาะมันเบิ่งว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันมันก็กด เอาโลด เอายี่ห้อใหม่ ขี้ฝุ่นหลายแท้วะ เปลี่ยนแบต
ไม่ได้
เปลี่ยนเองซ่อมเอง สั่งเอง
โอ้บ้า
<laughs>
โทรศัพท์นี่เหรอเฮ้ย
เอ้อ มดแดง ทั้งยุงทั้งมดแดง ไปแล้วไป โอ้แบตเบิด อืม หือ เอาตามาเบิ่งกัน ชมก่อนหน่อยเอาไปชาร์จไฟเขาบ่นะ ก่อนน้อยๆนะ ชาร์จไฟเขาไหม <laughs> คนละใส่กล่องนี้ใส่ได้สองอัน ตากใส่แล้วเวลามันพังก็ได้สั่ง สั่งมาใส่ ถ้าซื้ออยู่ร้านเขาก็สิประมาณหก หกร้อย เจ็ดร้อยก่อน ก่อนแบตมอเตอร์ไซค์ สั่งเองซ่อมเอง ทั้งรถเล็กรถใหญ่ ต่อไปสิได้เปิดร้านซ่อม อืม อืม บัดนี้ก็สิได้ขี่ไปรับได้แต่บาดนี้ ขาข้อยนี่แหล้ว ว่ามันต้องสมกับคันนี้ ขี่ข้อยต้องสมกับคันนี้ข้อยจั่งขี่ได้ อืม ขาข้อยสั้น ขาข้อยเหี้ยน พาข้อยโงยอยู่ประมาณสองเที่ยรถคันนี้ เวลารถติดเนาะ เวลารถติดแล้วบัดนี้ กำเบิดบัดนี้ข้อยยังเป็นคนที่ใช้เบรกมือดี เวลากำนี่ คอบ่แข็ง หลุดโลด หลุดมือโลด แต่สู้คันนี้ไม่ได้คันนี้ ขาข้อยถึง ไปไหนไปกันได้นี่คันนี้ อืม ขาข้อยถึงอยู่คันนี้ ขานั้นบ่เท่าใดคันนั้น เอ้ ขับบ่แข็งก็คือมอเตอร์ไซค์นี่ข้อยขับรถมอเตอร์ไซค์บ่แข็งแรง ไม่แข็งเท่าไหร่เด้อ นี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ซ่อมเองค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ขี่มาหลายเดือน ว่ามัน สี่เดือนแล้วบ่คันนี้ เบิ่งเสเบิ่งเข็มไมล์เด้อว่า การขี่มาเท่าไหร่ สามพันสี่ร้อยสองกิโล คือสามพัน สามพันสองร้อยสี่สิบสี่กิโล รถประมาณเจ็ดปีออก รถป้ายแดงเนาะรถคันนี้ แต่ขี่ได้แค่นี้แหละ หก เจ็ด เจ็ดปี ประมาณเจ็ดปีแปดปีนี่ล่ะ รถคันนี้ ขี่มา เข็มไมล์ก็บ่ บ่ขึ้นหลายเด้อนี่ เข็มไมล์แค่นี้แหละ รถบ่ค่อยได้ขี่ แต่แบตนี่โคตรเปรียงเลย สุดยอด